สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้อยู่กับแม่สยามคือเก่า ตอนนี้อยู่นาพ่อบ๊อบครับมื้อนี้เราคาดว่า เราจะ สีข้าวนั่นล่ะแต่ว่า ถอนซะก่อน ถอนถอนใส่รถแล้วก็มากองไว้เขาเรียกว่ากองข้าว หรือ กองฝ่อนข้าวนะครับรู้จักฝ่อนข้าวฝ่อนข้าวก็ เดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่ง นั่นแหละครับฟ้อนเขาเป็นแบบนั้นแหละครับมาเบิ่งบรรยากาศว่ามีผู้ใดแหน่ตอนนี้เราอยู่ใต้ร่มแอปเปิลนะครับ เหมือนเดิมครับทีมงานก็
ปีนี้มันแล้ง
ครบเหมือนเดิม
ธรรมดาธรรมดามันออกดอกเร็วกว่า
มากับอ้ายกัปตันซาวโปรเจกต์เหมือนเดิม นี่ครับชมหน้าเจ้าของนามื้อนี้ปกติเราเป็นมือปอนครับ มื้อนี้เป็นมือ มื้อนี้เป็นมือ อิหยังเกาะ มือทอน ผู้มิ่นครับ เหมือนเดิม อะไร
หากินเขาวแล้วแม่น แนวใหม่เลย
มาเบิ่งครับเตาโบราณครับนี่เตาโบราณ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบว่า เรียกได้ว่า เนี่ยครับเห็นอยู่บ่ ก้นขึ้นแพครับเจาะเป็นรูแล้วก็ดังไฟเฮ็ดเตา บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับอยู่ทงอยู่ทาเดี๋ยวตอนเฮ็ดเวียกเราจังเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับผม อยู่ทงเอ่อ นาครับเลาะๆดอนกำวัน น้องแปน แถวๆแถบข้างๆนี่ก็แล้วไปแน่แล้วครับเพิ่นเอารถเกี่ยว เพิ่นก็เอาเกี่ยวเอาครับ สู้เอา มันบ่หลาย สตี
หาเกียรติไร
ดีครับ พอบอกเจ้าของนา
กางเกงบ่แตกดูบ่ล่ะ
บ่แตกครับบ่แตก มานำกันครับอีกคนนึงนอนอยู่เทิงคุณครับ เห็นบ่ไกลๆ เถียงนาครับเลาะๆเถียง เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ เฮาบ่ฟ้าวครับเพราะว่า มันแดด แต่ว่ามันก็ร่มอยู่ นาข้างกันเพิ่นก็บ่ทันได้นี่ดอกเพิ่นเพิ่งมัดไปนำ พู้นอยู่ไกลๆพู้นน่ะเห็นบ่รถอีแต๊ก มันมืดโอ้เห็นแล้ว
โอ้ยแต่อยู่หันก็ขี่บ่เบิด
เสียดายครับตอนที่ อั่น เอาขึ้นรถบ่ได้ถ่าย เพราะว่ามันบ่มีมือบ่มีมือจับ ก็เลยพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยวมื้อสีก็สิเห็นอีก สิเอาคลิปเอาสิเอาต่อกันนี่ล่ะบ่ต้องคนละคลิปดอกเอาใส่กันไปเลย มื้อเกี่ยวมื้อถอนมื้อมัดมื้อสีมื้อในคลิปเดียวกันครับ อยู่นาพ่อบ๊อบครับนี่ครับเจ้าของนา
นอนสำบาย
นอนสำบายครับพุ่นครับ อีกคนหนึ่งครับ อันหนึ่งกรรมกรครับ จ้างมา จ้างมาแต่ฝั่งลาวครับ เพิ่น เพิ่นก็เลย สู่สู่ ตีสร้างเขา เกี่ยวจักมื้อละไร่นี่ ฟ้างามครับมื้อนี้ฟ้าเปิดสีงามงาม นี่ครับ เอา ฟอนขึ้นครับ เราก็สิไปไว้อยู่ลาน อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามช่อง Mister แมนสยาม และอย่าลืมติดตามแฟนเพจ Mister แมนสยามด้วยนะครับ